สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งานอุปกรณ์ 3 จุด ไม่ว่าจะเป็นการลากนะครับหรือว่าการยกน้ำหนักนะครับที่เกินไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังตัวรถนะครับ ถ้าเรายกน้ำหนักนะครับเกินนะครับจะส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ชิ้นส่วนเลยครับ ในจุดที่ส่งผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนยกนะครับ ระหว่างซ้ายขวานะครับ รวมทั้งนะครับลูกสูบข้างในด้วยนะครับ ชิ้นส่วนพวกโอริงต่างๆนะครับ ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของหางกระตุกตามมา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชิ้นส่วนในชุดของฝาไฮ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นใน ชุดของคานหน้านะครับ ชิ้นส่วนที่จะส่งผลคือตุ๊กตาด้านหน้านะครับ ตุ๊กตาด้านหลังพวกบูชต่างๆ พวกนี้นะครับ มันก็จะสึกแล้วก็จะหลวมคอน รวมทั้งชุดเพลาตั้งนะครับ บางทีซีลเพลาตั้งรั่วเร็วขึ้นนะครับ สลักลูกปืนแตกอะไรพวกนี้อันนี้คือ ผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับรับน้ำหนักด้านหน้าเกินนะครับ